หล่อเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ก็เป้าหมายก็เป้าหมายของชีวิตเนี่ยต้องมันก็มีหลายด้านเนาะแต่แต่จะเป็นเรื่องงานเนี่ย คือคือคือก่อนก่อนก่อนพี่จะบอกเนี่ยว่าเป้าหมายของพี่คืออะไรก็คือ พี่ขอบอกก่อนว่าคนเรามันมีสิทธิ์ฝันนะ เออมีสิทธิ์ฝันมีสิทธิ์คิดอะไรเงี้ยเพราะอย่าง โอเคก็บอกเลยแล้วกันอย่างเป้าหมายในเรื่องงานพี่สูงสุดเลยคือพี่อยากเป็นเหมือนกับว่า เอ่อทำเกี่ยวกับพวก supply พวกอาวุธสงครามให้กับให้กับเอ่อทางกองทัพอะไรเงี้ยถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากอยาก คือเรื่องผลิตเองมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยส่งออกอะไรเงี้ยก็ได้นะก็คือ เอ่อคราวนี้ถามว่าถามว่าเพอร์เจอร์เปล่าเออพี่พี่ก็ไม่รู้ <laughs> ก็คือถามเอาก็เราก็ลองฟังดูคืออย่างอย่างตอนสมัยที่พี่เริ่มเริ่มทำเอ่อเริ่มทำธุรกิจเนี่ยพี่เป็นพ่อค้าตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่แบบเอ่ออยู่ในเว็บบอร์ดเนี่ยฮะแล้วซื้อมาขายไปอย่างนี้ แล้วก็เอ่อจนจนถึงระดับนึงเนี่ยเราบอกเราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยคอยดูนะ เอ่อสักวันหนึ่งอ่ะกูจะนำเข้าเอง อย่างนี้ เพื่อนก็หัวเราะเองเลยหัวเราะในความเพ้อเจ้อของเรา เราก็หัวเราะเหมือนกันในความเพ้อเจ้อของตัวเอง เป็นไปได้เหรอว่าอู้นำเข้าทีต้องฮะมันเท่าไหร่อ่ะนะเป็นแสนเป็นอะไรตอนนั้นเราลงทุนหลักพันไม่กี่พันอะไรเงี้ย จนพี่อยู่จนพี่อยู่มหาลัยชั้นปีสามที่เนี่ยแหละ พี่ตอนนั้นพี่ทำมามาตลอดพี่นำเข้าสำเร็จด้วยตัวเอง เป็นล็อตแรก ตอนนั้นเท่าไหร่สาม สามแสนกว่าตอนนั้นไม่ไม่ได้เยอะมากสำหรับวงการธุรกิจนะแต่เราก็เฮ้ยเราก็ทำได้นะ คือพี่ก็ต้อง เอ่ออะไรอ่ะคือพอเราเริ่มมีฐานลูกค้ามากขึ้นใช่ไหมเราก็เออเราจะนำเข้ายังไงเพื่อลดต้นทุนเงี้ยพี่ก็วิ่งเลยเฮ้ยต้องโทรหาศุลกากรเลยนะ แล้วศุลกากรไม่ไม่รู้เบอร์โทรหาบักก่อนบักครับศุลกากรเบอร์อะไรครับ ตอนนั้นหนูว่าฮึกเหิมมากมันแบบแบบอาจารย์ปล่อยพักพี่ก็ไปครับแถวห้องน้ำไม่นั่งโทรแล้วได้เบอร์ปุ๊บเออผมจะนำเข้าอาวุธพวกไอ้บีบีกันพวกอุปกรณ์เงี้ยครับต้องต้องทำยังไงบ้าง ต้องทำยังไงบ้างอ่าเขาก็อ๋อ นะอย่างนี้นะเขาก็ไล่มาไล่มาไล่มาอย่างนี้ คือ คือมันมันมันไม่เสียหายฮะคือทำไมเราต้องไปกลัวใช่ไหมก็ถามไปดิต้องทำอะไรบ้างเงี้ยโอ้ต้อง โอ้ภาษีสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอโอ้มีนี่เหรอต้องต้องมีใบอนุญาตจากกรมการปกครองเหรอ กรมการปกครองก็ Google Map เลยครับอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ แล้วพี่ก็ไปไปเองดูเองทั้งหมดเลยนะจนจนเราได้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 ใบอนุญาตอ่าใบอนุญาตนำเข้าใบอนุญาตค้าขายเนี่ยนะทุกสิ่งเทียมเขาเรียกใบอนุญาตสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างนี้เราก็ได้มาเลยครับจากกรมการปกครองเราก็เริ่มนำเข้าเองในตอนแรกอะไรเงี้ยทีนี้คราวนี้พอพอมันมาถึงหน้าบ้านเราเนี่ยเรา แล้วก็นะคือถ้าใครเป็น friend ของพี่ใน Facebook น่าจะเคยเห็นที่พี่แบบก็โพสต์โอ้โหดราม่าอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ดราม่ามันก็เรียกเหมือนกับว่าเราดีใจว่า เออวันนั้นเรายังไอ้นี่อยู่เลยวันนี้เรานำวันนี้เรานำเข้าเองสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ นะแล้วก็ เอ่ออันนี้คือเป้าหมายที่เราก็โอเคลุล่วงนะครับ แล้วทีนี้โอเคแล้วก็จากจากล็อตจากล็อตที่เออท่านร้อยโลนะแล้วต่อไปร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบของมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พี่ก็เออ เออเป้าหมายต่อไปคือเราอยากจะโอเค เหมือนกับว่าอันนี้เกิดให้ฟังคร่าวๆเฉยๆคือเรื่องอาวุธอาวุธปืนเนี่ยนะมันแบ่งเป็นสองค่ายนะค่ายอเมริกาค่ายรัสเซียอ่า ที่อยากผูกตลาด อยากผูกขาดพี่จะผูกขาดเลยตอนนั้น เออเพราะว่าคติของพี่นะไม่มีที่ยืนสำหรับคนได้ที่สอง อะไรอย่างนี้ พี่ก็ รัสเซียเหรอ คือพี่ก็ไปเรียนภาษารัสเซียเลยเว้ยตอนนั้นนะ เพื่อจะไปค้าขายกับประเทศรัสเซียให้ได้ และพี่ทำสำเร็จ เออ พี่นะ ตอนนั้นขึ้นปีสี่ละเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยพี่ก็คือเราก็เริ่มเรียนเรียนตั้งแต่เอ่อเอ่อปีสามละจนจนขึ้นปีสี่เนี่ยมันมีภาษารัสเซียตัวสูงขึ้นใช่ไหมมันชนกับวิชามหาลัยครับ พี่ทำไงพี่ก็โดดวิชามหาลัยไปนั่งเรียนไปนั่ง sit in กับเขาเลย อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนไปนั่ง sit in ไปทำการบ้านได้อะไรเงี้ยคือเราเรารู้ไงว่าว่าเป้าหมายเราคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เออแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องดีเปล่าใช้วิจารณญาณเอาเองนะอย่างนี้ไม่ <laughs> ไม่ได้บอกให้ทำตามนะคือคือเราเรา จนจนพี่จนก่อนก่อนจะเรียนจบเนี่ยมันปิดเทอมปุ๊บพี่ก็ไปรัสเซีย เออ ไม่มีใครไปกับเรา <laughs> เฮ้ยไปรัสเซียกันไปทำไมอะไร ไปพี่ก็พี่ก็ไปคนเดียวเลยด้นสดเลยภาษาแล้วที่นู่นเป็นไงบ้างภาษาอังกฤษไม่มีครับ รถไฟฟ้าใต้ดินโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะหรือแม้กระทั่งสนามบินไม่มีภาษาอังกฤษ โอ้โหอยู่ไปได้ไงวะแบบนักท่องเที่ยวถ้ามานี่ตายยังไงก็ตายแต่พี่ก็เอาตัวรอดได้ไปถึงปุ๊บร้านขายอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับอาวุธรัสเซียอยู่ไหนก็ Google เลยครับหาเองไปเองอะไรเองในมอสโกเนี่ยนะ จนเรียนจบไปอีกไปสองรอบนี้ไปดีว่าเออเฮ้ยคุณมีอุปกรณ์อะไรที่มันเจ๋งๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะเราใช้ของปืนจริงมาใช้กับบีบีกันได้เลยอย่างเงี้ย เออมันก็เป็นเป็นอีก challenge หนึ่งเหมือนกันแล้วกลายว่าเออที่จริงพี่ก็ไม่อยากใช้คำนี้นะแต่ตอนนี้เราก็ผูกขาดไปแล้วเนี่ยในพวกตลาดพวกเออเพราะมันคนที่เล่นคนที่เขาใช้ปืนจริงเนี่ยเออตำรวจทหารอะไรเงี้ยฮะเออบางทีเขาก็มาขอซื้อจากเราก็มี นะฮะก็ อันนี้เออสูงกว่านั้นอีกประมาณสูงกว่านั้นอีกนะที่ ที่ก็ยังไปโพสในเฟซอีกว่าเออล็อตนี้นำเข้าสามร้อยโลว่ะอะไรอย่างนี้เออต่อไปผลิตเองแม่งเลย ทุกวันนี้พี่ผลิตเอง พี่ไปดีลกับกระทรวงกลาโหมของกองทัพจีน ของรัฐบาลจีนพี่บินไปเลยครับแต่ว่าแต่เราบินไปเราก็ไม่ใช่แบบมันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะมันก็โอ้สถานไอสถานทูตจีนถามว่ามึงไปทำไมอะไรอย่างนี้ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็สัมภาษณ์เรา ก็พี่ก็ไปตอนนั้นพี่ก็ไปเขาเรียกว่าไป headhunter มาเลยตอนนี้พี่พี่ก็มีลูกน้องที่เป็นคนฮ่องกงด้วยมาทำงานกับเราเนี่ยเขามีหน้าที่ดีลระหว่างประเทศให้ เขาก็ดีลกับกับเอ่อเอ่อโรงงานอันนี้ให้เป็นโรงงานผลิตอาวุธสงครามนะทำปืนกับอันนี้ของจริงละ แต่ว่าเราอ่ะ ช่วยผลิตมาแบบเอาปืนจริงมาเนี่ยแหละแล้วยัดไอ้บีบีกันเข้าไปข้างในเนี่ยนะ เออแล้วก็ทำได้ อย่างนี้พี่ก็ไปเยี่ยมโรงงานก็เลย เยี่ยมโรงงานเขาไปไปดีลไป contact กับเขาเราก็ต้อง เออเขาเรียกอะไรเราก็เราก็ให้ลูกน้องเราช่วย นะ คราวนี้ เออจนแบบว่าแต่ตอนไปโรงงานนะมันก็มันก็ตื่นเต้นนะมันเหมือนในหนังเลยนะ คือแบบ มันจะมีไอ้รั้วไฟฟ้าเนี่ยกันคนเข้าคนออกอ่ะไม่ให้ปีนอ่ะแบบ จะเข้าจะเข้าก็เช็คนะออกก็เช็คคุณหยิบอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยแล้วในโรงงานนะนึกว่าจะแบบไปไหนก็ไม่มันเหมือนแบบเนี่ยมันเหมือนแคทวอล์กเลยอะที่แบบมีเส้นแดงตีไว้เลยอะ ห้ามเดินเลยเกินเส้นอะไรเงี้ย เดินแค่ในเส้นเท่านั้นเงี้ย แล้วแบบโอ้โหว่าปืนนะวางเป็นตับเลยพี่ก็เห็นว่าส่งไปไนจีเรียส่งไปอิรักส่งไปอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งเท่ว่ะพี่ก็ พี่ก็แบบหันซ้ายหันขวาอีกแล้วไม่มีคนพี่ก็จับเลยครับจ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 ับ ถูเลยเลย ฟินแบบ โอ้สงครามเลยของจริง นะเออ เนี่ยสนุกดีแล้วก็ พี่ก็เอ่อทำเป็นยี่ห้อของตัวเองขึ้นมาเลย นะแล้วก็เอ่อจนตอนนี้พี่ก็ส่งออกไปเอ่อ ไป อะไรนะที่ฮ่องกงแล้วฟินแลนด์เนี่ยแต่ฟินแลนด์ก็จะช่วยส่งไปรัสเซียด้วยอย่างนี้ก็คือ เอ่อ เนี่ยนี่คือเป้าอันนี้คือเป้าหมายผลิตเองแล้วก็บรรลุละนะเป็นทำเป็นยี่ห้อตัวเองเลยเป้าหมายต่อไปของพี่เนี่ยคือเรื่องขายอันนี้เอ่อนะที่พี่บอกเนี่ยคืออย่างโรงงานเนี่ย คือเราก็เราก็เริ่มเห็นช่องทางเรื่อยๆถูกไหมบางคนบอกเออพี่ หาช่องทางยังไง ไปถึงอย่างนั้นได้ยังไงบอกได้เลยเริ่มทำก่อนเดี๋ยวมันจะเห็นเอง เพราะพี่ก็ไม่ได้ผลิตเองตั้งแต่พี่อยู่ม หก ถูกไหมเออคือเราเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันต่อยอดไปเรื่อยของของมันเองโรงงานเขาก็พาพี่ไปดูพวกของจริงนะนะ บอกว่าคุณช่วยเอาไปขายในไทยได้ไหมอย่างเงี้ยในไทยไม่ไม่ค่อยซื้อจากเราเท่าไหร่เงี้ยทุกวันเนี่ยล่าสุดเขาก็ส่งไอ้แคตตาล็อกมาให้เปิดมาโอ้โหมีแบบ ตอนแรกพี่นึกว่าจะมีรถถังเลย <laughs> ส่งกันมาเยอะแยะแล้วแบบเราก็เออต้องเข้าใจนะในไทยมันยากนิดนึงนะอะไรเงี้ยเออแต่เดี๋ยวคอยดู บอกได้เลยเดี๋ยวคอยดูนะ
ครับขอบคุณพี่จอนครับ อันนี้เนี่ยคือการเป้าตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่า เราตั้งไปแล้วว่าจะมีคนมาดูถูกไม่ใช่นะครับจริงๆเนี่ยเราสามารถตั้งเป้าหมายได้สูงเท่าที่เราตั้งได้แล้วก็เราก็เห็นว่าพี่ๆเขาเนี่ยได้ทำเป้าหมายในชีวิตเนี่ยบางคนเนี่ยเกินครึ่งไปแล้วด้วยซ้ำนะครับอันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราจะได้นั่งกับนักแต่งเพลงเพื่อเปลี่ยนโลกอาจารย์ Thammasat ร์แล้วก็พ่อค้าอาวุธสงครามนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าในความฝันทุกคนเนี่ยต้องมีอุปสรรคครับเพราะฉะนั้นผมขอถามว่าเนี่ยอุปสรรคในชีวิตพี่ๆเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ เอาที่แบบ ที่แบบพีคจริงๆครับ
เอาใหญ่ๆหนักๆเลยครับที่คิดว่าเจอแล้วแบบเจ็บสุดอะแต่เราก็ผ่านมันมาได้ในตรงเนี้ย
ใครถือไมค์อยู่ตอนนี้เอามีเลย คิดออกยังคิดไม่ออกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่อ่า
ก็ อุปสรรคใหญ่ๆนะครับก็คืออดีตแล้วกันนะฮะคืออย่าง อย่างที่ทราบว่าคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ล้มล้มหนักเลยตอนสี่สิบคือก็มันก็มีปัญหาของเก่านั่นแหละปัญหาที่ว่าแบบพวกหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้คือเป็นเป็นอะไรที่รังควานใจพี่อยู่ตลอดเวลานะครับจนพอพี่เรียนจบแล้วเนี่ยพี่ก็ออกมาทำธุรกิจเต็มตัวนะฮะตอนนั้นก็เราเราก็เลยเขาจะมายึดบ้าน ว่างั้นเถอะพี่เลยขอไปคุยกับเขานะครับก็ คุยบอกว่าเอางี้ได้ไหมผมขอหยุดดอกเบี้ยหยุดทุกอย่างนะฮะเรียกเจ้าคุยกับเจ้าหนี้ทุกรายนะว่าเราขอหยุดนะครับไม่งั้นเนี่ยพี่ไม่มีทางแบบก้าวไปข้างหน้าได้เพราะว่าอดีตมันรั้งเราไว้นะฮะก็เจรจาทุกคนไอ้ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กนะครับแล้วก็เราพอมีผลงานในระดับหนึ่งนะฮะมามาคุยกับพวกเจ้าหนี้พวกนั้นนะ เขาก็เขาก็โอเคหยุดนะฮะก็หยุดก็เจรจาไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราใช้คืนยังไงอะไรบางบางอย่างที่ตัดไปได้เราก็ตัดแบบให้เขายึดไปเลยเครื่องจงเครื่องจักรตัดยึดเอาไปเลยนะฮะคือเราก็รู้แล้วแหละว่าด้วยความที่ว่าเราอายุเท่านี้อย่างตอนนี้พี่ยี่สิบสามเราไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้แบบหนี้บางก้อนแบบหลายๆล้านเราทำไม่ได้นะครับก็คือเป้าหมายของพี่ก็คือเอาบ้านออกเอาบ้านคืนมาอย่างเดียวไม่ไม่ใช่บ้านหลังสี่ไร่นะครับเหลือหลังหลังเล็กอ่ะคือเราจะออกซึ่ง ประมาณเดือนหน้าพี่จะเอาหลังนั้นออกได้แล้วครับ <laughs> ก็เป็นเป็น เป็นอะไรที่แบบ ดึงพี่ไว้ตลอดนะฮะก็คืออดีตดังนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าสร้างหนี้นะครับบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามแต่คือคือเรื่องพวกนี้เนาะมันมันคือการใช้ชีวิตนะวันหนึ่งถ้าพี่ได้เป็นอาจารย์ Thammasat ร์พี่จะสร้างวิชา Life หนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นมานะครับวิชาการใช้ชีวิตนะครับว่าเราควรจะบริหารชีวิตตัวเองยังไงไม่เป็นอย่าสร้างหนี้นะครับเพราะว่ามันมีแล้วมันมันไม่ควรอ่ะนะมันมันไม่ใช่อะไรที่มีแล้วมีความสุขอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับก็เอ่อ ทำงานถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย นะครับแต่มีความสุขไหมมีความสุขนะครับตอนที่อยู่ปีหนึ่งเนี่ยร้านเปิดขึ้นมาใหม่ Mix It นะครับตีตีสี่พี่ต้องตื่นไปนะครับตอนนั้นยังไม่มีรถยังไม่ได้ถอยรถต้องไปซื้อนั่งนั่งแท็กซี่ไปตลาดไทยครับเดินเดินอยู่หนูวิ่งชนเนี่ยคือคือแบบซื้อซื้อผลไม้ซื้อผักซื้อซื้อผลไม้ซื้อท็อปปิ้งไปแมคโครต่อแล้วก็กลับมาทำที่ร้านเองพนักงานก็มีแค่คนเดียวนะครับทำเองทำเองทำเองทุกอย่างประชุมกับเพื่อนห้าทุ่มว่าจะแก้งู้นอย่างนี้ดีนะครับก็ค่อยๆแก้กันไปคือปัญหามันมีไว้ให้เราแก้พี่มองว่าปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราเจอปัญหามันทำให้เราเติบโตขึ้นมันทำให้เรียนรู้มากขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่งเราเจอปัญหาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรื่องเล็กนะครับตอนนี้หลายๆอย่างพี่มีปัญหาพี่เจอว่าเรื่องเล็กนะครับอนาคตพี่คงเจอปัญหาใหญ่แต่เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้นะครับเราเป็นลูกผู้ชายหรือว่าน้องเป็นลูกผู้หญิงเราก็ต้องสู้เท่านั้นนะครับเราเกิดมาแล้วครับ <laughs> โอเคอ่าต่อต่อพี่จอครับ
เออครับก็เออถามว่าปัญหาอะไรบ้างเนี่ยคือพี่บอกได้เลยว่าคนเรานะถ้า จะทำอะไรก็ตามเนี่ยในเชิงเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะเราจะขึ้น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  มันเจอปัญหาเสมอนะ คราวนี้ปัญหาเนี่ยถามว่าเล็กหรือใหญ่มันอยู่ที่สำหรับพี่เนี่ย ปัญหาที่ มันมันปัญหาใหญ่เนี่ยคือแต่ละช่วงเวลา ความคิดเรามันไม่เหมือนกันอะ อย่างสมัยก่อนที่พี่เริ่มขายแรกๆอ่ะปัญหาใหญ่ที่สุดในโลกของพี่คือลูกลูกค้าสั่งของแล้ว cancel อะไรเงี้ย อ่านะ แบบ <laughs> เออแบบลูกค้าสั่งสั่งอะไรวะตอนนั้นสั่งแบบแบบเออเออคือด้วยด้วยความที่อันนี้พี่พี่พี่นอกนอกเรื่องนิดหนึ่งเรื่องเรื่องเทคนิคการการแบบการเป็นการเป็นเอ่ออะไรอะค้าขายที่ดีนะคือเราอย่าปฏิเสธลูกค้าอย่างเช่นลูกค้าตอนพี่ขายปืนลูกค้าถามว่าเออคุณจรครับมีผ้าชีมักไหมครับ ใครรู้จักผ้าชีมักบ้าง